เราเข้าไปดูไก่ของเรากันดีกว่า และนี่ก็คือไก่ซิลกี้ มีไข่ด้วยเห็นเปล่า แต่ว่าไข่เรายังไม่ได้เก็บ นอกจากจะมีไก่แล้วยังมีเต่าด้วยเพื่อนๆ ส่วนอันนี้ก็คือเต่ามันก็ชื่อ B1 B2 ก็เป็นตัวผู้แล้วก็ตัวเมีย ส่วนอันนี้ก็คือต้นมะรุมที่แม่ปลูกไว้ ข้าวโพด แก้วมังกร ก็มีพืชผักอีกหลายอย่างเลยเพื่อนๆ เกษตรเมืองกรุง